สวัสดีครับ เปเป้ละลายพันธุ์นะครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วครับกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอมสำหรับวันนี้นะครับเป้ก็จะเอาน้ำหอมของแบรนด์คนไทยครับกับแบรนด์ที่ชื่อว่า PROAD หลายๆคนนะครับอาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์ที่ชื่อว่า MITH นะครับแต่สำหรับแบรนด์ PROAD เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่แตกหน่อออกมา วันนี้ผมจะมาพูดถึงในรุ่นของ GOLD FLOWER สำหรับส่วนตัวผมเองแล้วนะครับในรุ่นนี้ของ GOLD FLOWER เนี่ยคือผมชอบมากๆครับตั้งแต่ตอนที่ไปสัมผัสกับกลิ่นของเขาครั้งแรกเนี่ยประทับใจสุดๆ เป็นกลิ่นหอมออกแนว floral fruity ครับหอมแบบเย็นๆกลิ่นดอกไม้ แล้วมันก็ให้ความหอมที่ผมคุ้นเคยมากๆกับน้ำหอมตัวดังตัวหนึ่ง และนั่นก็คือ Coco CHANEL MADEMOISELLE ตัวนี้นี่เองครับ สำหรับในเรื่องความหอมนะครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ CHANEL กับ Coco MADEMOISELLE ตัวเนี้ยก็คงจะพอนึกถึงภาพกลิ่นได้ออกนะครับว่ากลิ่นมันประมาณไหน แต่สำหรับตัวนี้ของ PROAD กับ GOLD FLOWER นะครับ ถ้าจับเนื้อกลิ่นกันตรงๆแล้วเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้ว่าเหมือนกันเป๊ะๆซะทุกโน้ต แต่เอาเป็นว่าผมนึกถึงแล้วกัน ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยเรามามองกันในถึงเรื่องของกลิ่นแนวทางเลือกครับ ใครที่รัก MADEMOISELLE เนี่ยครับแล้วมาเจอกับกลิ่นนี้ของ GOLD FLOWER เนี่ยผมบอกเลยว่า มันจะเป็นกลิ่นหนึ่งนะครับสามารถสะกดจิตของคุณได้ครับ เพราะว่ามันหอมตราตรึงมากๆเลยครับ เป็นกลิ่นที่บอกเลยว่าพอใช้แล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่า ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็จะให้ความหอมแบบเลอค่าครับ แต่ในความเลอค่าก็มีความแบบหอมแบบใสๆของเนื้อกลิ่นเนี่ย GOLD FLOWER ก็ทำออกมาได้แบบโอเคเลย ถ้าเทียบกันกับสีสันของน้ำหอมเนี่ยครับ MADEMOISELLE จะออกเป็นสีแบบออกส้มๆ ชมพูๆหน่อยๆ แต่สำหรับ GOLD FLOWER นะครับสีสันของเขาจะออกเป็นสีเหลืองทองนะครับ ก็ให้ texture ของสีสันเป็นคนละสีคนละแบบ ทีนี้เรามาโฟกัสกันถึง GOLD FLOWER ดีกว่าครับว่ากลิ่นของเขาเนี่ยครับมันเหมาะกับใครยังไงบ้าง แน่ๆแหละครับว่ามันคือน้ำหอมผู้หญิงเนาะกลิ่นออกแนวแบบ floral fruity คือถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่าอยู่ในวัยแบบวัยทำงานอะไรเงี้ยผมมองว่าเหมาะมากๆเลยนะครับหรือว่าใส่แบบว่าไปงานที่แบบว่า มีความแบบเป็นทางการหน่อยนะครับใส่แบบไปแบบว่าไปออกงานรื่นเริงนะครับเป็นงานแบบ อ่าเช่นแบบว่าไปงานแต่งงานนะครับไปงานที่แบบว่ามีแบบพิธีรีตรองหน่อยแต่เอาจริงๆแล้วนะครับวันทั่วๆไปก็สามารถหยิบนำมาใช้ได้เช่นกัน ถ้าพูดไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าจะมาเปรียบเทียบในความเหมือนกันเสียทีเดียวเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าแคลงใจเนาะว่าเฮ้ยจะเอามาเทียบกันทำไมและในความคล้ายคลึงกันเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรอย่างที่ผมได้บอกไปผมกลับมองว่าการที่ได้มีอีกหนึ่งทางเลือกครับกับกลิ่นดีๆแบบเนี้ยกลิ่นประเภทนี้กลิ่นทำนองเนี้ยครับสำหรับ GOLD FLOWER นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าราคาค่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้แพงเหมือนกับตัว MADEMOISELLE ขวดที่ผมถืออยู่เนี่ยขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ครับราคาตกอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทหรือ สามพัน ผมไม่แน่ใจ แต่ก็ถือว่าราคาเนี่ยจับต้องได้นะครับ แล้วก็ได้ความหอมที่เราแบบรู้สึกว่าเราคุ้นเคย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันหอมจริงๆอะไรเงี้ยครับ โอเคแล้วครับโอเคแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับกับการรีวิว GOLD FLOWER นะครับผมก็แค่จะมาบอกว่าสำหรับน้ำหอมของ PROAD เนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่ตัว Cherry Syrup เท่านั้นนะครับยังมีตัวอื่นๆอีกสำหรับแบรนด์เนี่ยครับที่น่าสนใจมากๆยังไงก็อยากให้สาวๆหรือว่าหนุ่มๆนะครับเราไปหาลองกลิ่นของ PROAD GOLD FLOWER กันดูได้กลิ่นหอมรันจวนใจหอมฟุ้งๆคลุ้งๆเนี่ยครับประสิทธิภาพดีๆแบบนี้ราคาแบบนี้ต้องโดนครับยังไงก็ไปลองเดินดูกันได้ครับที่ช็อปของ PROAD นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้สำหรับรีวิวตัวนี้ของ GOLD FLOWER จาก PROAD ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและก็กดติดตามผลงานพร้อมกับกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมรีวิวน้ำหอมตัวต่อๆไปที่ผมจะทำออกมาเรื่อยๆวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.